สำหรับการเจริญพระกรรมฐานความสำคัญที่สุดก็อยู่ที่ความเข้าใจถ้าว่าเราเข้าใจเสร็แล้วผลในการปฏิบัติก็มีผลนี่สำหรับส่วนใหญ่การเจริญพระกรรมฐานนี้ไม่ย่าสร้างความเข้าใจกันจึงไม่มีผล มักจะถือเอาเวลาหลับตาภาวนาเป็นสำคัญเราจะเห็นได้ว่าในสมัยมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชีวิตอยู่เวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมครูเวลาเทศจบปรากฏว่ามีท่านส่วนใหญ่ได้บรรลุมรรคผล แล้วก็ยังไม่ปรากฏว่าในสถานที่ใดที่ท่านธรรที่รับฟังจากคาสอนองค์สมเด็จพระจอมใรแล้วก็ไปคม,มักขม้นเรื่องการหลับตามากกว่าการคิดความจริงธรรมะขององสมเด็จพระธรรมสามิตรที่จะมีผลจริงๆอยู่ที่ความเข้าใจเมื่อท่านนั้นหลายเหล่านั้นฟังเทศจากพระพุทธเจ้า ฟังแล้วท่านก็คิดตามใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยเมื่อความเข้าใจเกิดขึ้นจิตก็ตัดก,กิเลสเป็นสมุทเธทบา,ารันแะนั้นต่อแต่นี้ไปก็เช่นเดียวกันผมจะถือเอาแนวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเป็นสำคัญเรื่องดับไฟใช้ให้มีการหลับตาจะถือให้น้อยที่สุด แต่ว่าจะพยายามสร้างความเข้าใจให้มากที่สุดเมื่อเราเข้าใจแล้วใช้อารมณ์นี้ไปพิจารณาใคร่ครวญอยู่ตามปกติไม่ช้าอารมณ์ก็สามารถจะตัดกิเลสเป็นสมุทเทตบาหารได้สำหรับวันนี้ก็จะขอย้ำเรื่องรูปเป็นสำคัญเพื่อการพูดเรื่องรูปเสียงกลิ่นรถสัมผัส เรื่องใหญ่จริงๆที่พระพุทธเจ้าใช้ก็คือรูปมาดูตัวอย่างที่ท่านจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระพาหิยะว่าพาหิยะเมื่อเธอเห็นรูปแล้วตรงทำจิตเพียงสัตว์ตเห็น พระพุทธเจ้าตรัสเพียงเท่านี้ปรากฏว่าพระพายะสำเร็จอรหัตผลพร้อมไปด้วยปีสัมพิทายานท่านสำเร็จได้อย่างไงทั้งนี้ก็เพราะว่ากำลังใจของพระพายะนั้นพร้อมแล้วที่จะรับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเมื่อฟังก็เกิดความเข้าใจทั้งนี้ก็เพราะว่า ตามที่ท่านตรัสว่าพาหิยะเธอเห็นรูปแล้วจงทำความรู้สึกแต่เพียงว่าสักแต่ว่าเห็นหมายความว่าเธอจงอย่าสนใจในรูปว่ารูปเป็นอนัตตาคำว่านัตตานี่เป็นตัวสุดท้ายรูปเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ รูปเป็นทุกขังสภาวะของรูปไม่มีการทรงตัวแล้วก็รูปเป็นอนาตามีการสลายตัวไปในที่สุดอันนี้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณเมื่อเราฟังอย่างนี้แล้วก็พากันคิด ว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่ารูปเป็นอนิจจังฟังและต้องคิดคิดให้มันเห็นจริงๆว่ารูปมันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงตรงไหนใช้อารมณ์ครัมให้มันเห็นเราเคยคิดบ้างไหมว่าร่างกายของเรานี่มันทรงสภาพ แล้วก็ร่างกายของคนอื่นมันทรงสภาพตามปกติไม่มีการเคลื่อนไหวนี่ส่วนใหญ่ของคนมักจะคิดอย่างนี้ทั้งทั้งที่ความเปลี่ยนแปลงของโลกมันเป็นไปทุกทุก,ทกวินาทีที่เคลื่อนไปหรือว่าทุกๆุกขณะลมให้ใจเข้าให้ใจออกที่เคลื่อนไป นั่งมองดูสภาพของเด็กลูกของคนที่เกิดมาใหม่ๆโตแค่ไหนนึกถึงภาพออกมาที่แรกมันเล็กนิดเดียวการช่วยเหลือตัวเองก็ไม่มีเมื่อมันไม่มีแล้วช่วยไม่ได้เพรามันยังเล็ก มีกำลังไม่พอแล้วต่อมาภายในไม่ช้าเด็กคนนั้นพลิกคว่ำได้พลิกหงายได้จุดนี้เราก็จะมองเห็นว่ามันไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงจริงๆมันก็ต้องโตเท่านั้นแหละมันขยับขยายไปไม่ได้เคยพูดไม่ได้มันก็ต้องไม่พูด เอ้ยช่วยเหลือตัวเองคิกความคิดงายไม่ได้มันก็มันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วต่อมาร่างกายพวงเด็กมันก็เริ่มโตเมื่อทีละน้อยละน้อยจนกระทัง่งถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวคิดถึงตอนนี้ทีมันเที่ยงไหมถ้ามันเที่ยงมันโตขอมันได้ยังไง เพราะอาศัยการเคลื่อนไปของมันจึงเรียกความไม่เที่ยงเมื่อถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มที่แล้วความเสื่อมมันก็เกิดความสุดสมไหลเข้ามาทีละน้อยแต่น้อยความเป็นคนแก่เริ่มเข้ามาที่ความผ่องใสของร่างกายก็ค่อยๆสลายตัวไป มีแต่ความเศร้าหมองเกิดขึ้นตามลำดับยิ่งนานเท่าไรความเศร้าหมองก็มีมากขึ้นเท่านั้นในที่สุดเศร้าหมองปลายกดชัดจนกระทั่งในปลายกดความงามของร่างกายคนที่เคยสวยที่เคยมีความสง่างาม อายุย่างเขวาวัยสี่สิบห้าสบดูไม่ได้แล้วกลายเป็นคนไม่มีราคานี่เราจะเห็นว่ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงถ้ารูปมันเที่ยงมันจะมีสภาพอย่างนั้นได้ไหมและในที่สุดรูปก็ไม่มีความหมายสำหรับบุคคลอื่นใดคือมันตาย ตัวนี้เราพิจารณากันในคำว่าไม่เที่ยงอย่างเดียวเป็นวิปาาัสสนาญาณในเมื่อรูปมันไม่เที่ยงอย่างนี้ถ้าเรายังสนใจในรูปยังเอาจิตไปเกาะในรูปคิดว่ารูปคนนั้นสวยรูปคนนี้ดีปรารถนายาจะได้ เอาเข้ามาเป็นคู่ครองในงรูปของเราเนี่ยมันจะเลวมันจะสามขนาดไหนก็ตามจะเสื่อมจะโทรม่าไรก็ตามเราก็ไม่เคยจะคิดถึงคิดถึงว่ารูปเรามันดีอยู่เสมอในอคำว่าดีตรงนี้มันดีเพราะอะไรเราจึงเห็นว่าดี ความเสื่อมความโทมันมีเป็นปกติตามีเห็นรูปรูปเราก็สามารถเห็นได้รูปของบุคคลอื่นก็สามารถเห็นได้รูปของวัตถุต่างๆที่ไม่มีชีวิตมันใหม่แล้วก็เก่าเก่าแล้วก็พังเราก็เห็นได้ โอเคยได้ยินเสียงก็พูดให้ฟังอยู่เสมอที่ความเปลี่ยนแปลงของลกูกการสลายตัวของลกูกเป็นอันว่าตาก็ตาดีหูก็หดูดีแต่สภาพที่ไม่จำตามความเป็นจริงก็เพราะว่าใจมันชั่วใจมันไม่ยอมรับนับถือความเป็นจริง ถ้าเราแก้เราก็ต้องแก้ที่ใจแก้ที่แรกแก้ง่ายๆหาความไม่เที่ยงให้มันพบเสียก่อนนี่เป็นด้านคุยปัสนายานพยายามคิดไว้ดูไว้จำไว้พิจารณาไว้เดินไปในที่ทุกสถานเห็นคนเห็นสัตว์เห็นวัตถุ มองหาความจริงคิดหาความจริงให้มันพบว่ามีคนคนไหนบ้างมีสัตว์ตัวไหนบ้างแล้วก็มีวัตถุชิ้นไหนบ้างที่มันมีสภาพเทียงมันมีสภาพคงตัวเป็นปกติบางทีท่านนันหลายจะเห็นว่าแก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดามีสภาพเทียง ถ้าความสดใสมันปรากฏมันเป็นทตาที่มีความเข้มแข็งมันเที่ยงเพราะความสนสายสดใสผ่องใสมันเที่ยงเพราะความสวยอาศัยความแจ่มใสเป็นสำคัญเราลองปล่อยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไว้ตามสภาพของมันโดยไม่มีการระวังรักษา เอฟที่มีสภาพแจ่มใสความแจ่มใสไม่อยาคลายตัวไปเพราะฝุ่นละอองมาเกาะตอนนี้เราเห็นความแจ่มใสมันเที่ยงไหมมันหดตัวลงมันก็ไม่เที่ยงและในที่สุดเมื่อสิ้นอายุของมันก็จะสลายตัวไปไม่มีอะไรคงที่ สำหรับวันนี้เราก็มันั่งหาความไม่เที่ยงให้มันพบในเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วเราจะนั่งคบมันอยู่หรือว่ารูปเนี่ยที่เราบูชาวว่ามันดีเนี่ยมันดีได้ตรงไหนในเมื่อรูปมันไม่เที่ยงแล้วอะไรที่มันตามมาบ้างสิ่งที่ติดตามมาคือก็ความทุกข์ ทุกตรงไหนทุกที่ใจเรามันเลวพยยึดถือมันมากเกินไปถ้าใจของเราดีมีปัญญาใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์ใช้รมจิตคิดขห้นันถูกทางที่เรียกรู้ว่าสัมมาทิฏฐิความทุกข์ของเราก็ไม่มีความทุกข์ไม่มีตรงมันมีไม่มีได้ยังไง พระเจ้าว่ารูปไม่เที่ยงรูปเป็นทุกข์เมื่อรูปมันไม่เที่ยงก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปรูปมันเป็นทุกข์ก็ให้มันเป็นเรื่องของรูรปใจเราจงอย่าทุกข์และก็ในที่สุดรูปมันแป็นอนัตตาก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปสำหรับใจของเรามันต้องเป็นนิจจังคือมีอารมณ์เที่ยง ใจของเราเป็นสุขขังคือมีอารมณ์เป็นสุข <c oughs> ใจของเราเป็นอัตตาคือมีการทรงตัวให้พูดผิดหรือเปล่าความจริงใจมีสภาพเที่ยงเราจะเห็นได้ว,ว่าคนและสัตว์ที่ตายพันตายแต่กายใจมันไม่ได้ตาย ถ้าใจมันตายด้วยการขึ้นสวรรค์การลงนรกการเป็นพรหมปนานิพานมันก็ไม่มีมีสภาพของใจมันเป็นสภาพเที่ยงคือเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่มีถ้าเป็นมีสภาพไปรู้จักการสลายตัวแต่ถธอว่าเราต้องระมัดระวังใจของเราให้มันมีอารมณ์ผ่องใส อารมณ์ของใจอย่าให้มันขุนมัวเพราะเราจะดีหรือว่าเราจะชั่วมันอยู่ที่ใจตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามนโนุุพังคมาธรรมามนโนเศรษฐามนโนมยาทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จในใจเราก็เข้ามาขัดที่ใจ อย่าเข้าไปขัดที่รูเวลาปฏิบัติกรรมฐานให้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราฝึกจิตไม่ใช่ฝึกกายถ้าอกายไปนั่งแข่งกันว่าฉันนั่งเด่นนานกว่าฉันยืนเด่นนานกว่าฉันเดินเด่นนานกว่าฉันนอนภาวนาเด่นนานกว่าตัวนี้ยิ่งเล็วจัดมันเป็นมานะต,ตัวถือตัวถือตน เป็นการโอ้อวดนำเอากกิเล็กเ e ข้ามาใสา่ใจนี่เป็นอารมณ์เลวไม่ใช่อารมณ์ดีไอ้คำว่านานเนี่ยไม่ใช่ความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าพระพุทธเจา้าสมตรัสว่าธรรมของเราไม่ใช่ธรรมเป็นเครื่องเนินช้าต้องใช้การปฏิบัติให้มีความรวดเร็ว แต่เร็วก็ไม่ช่นนั่งเร็วนอนเร็วจืนเร็วเดินเร็วแปลว่าเร็วนั่นก็คือสาวทําจิตถ้าไม่เกิดความเฉลลาดให้จิตมันยอมรับนับถือข้ความเป็นจริงถ้าเราพิจารณาแต่รูปตัวเดียวเราก็เป็นอรหันต์ได้ท่านภายะท่านพิจารณาอะไรบ้างก็รูปตัวเดียวเท่านั้น ถ้าเราตัดรูปเวทน้ตัวเดียวอะไรมันจะเหลือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสถ้ามันไม่มีรูปมันมีเสียงได้หรือเปล่าแล้วก็มันจะมีกลิ่นได้ไหมหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณถ้ารูปมันไม่มีที่อย่างเดียวไอ้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันจะมีได้ที่ไหนเพงเอาว่าเราก็ตัดตัวเดียว ตัดตรงไหนตัดทานรีว่าชาติพุทุขา้าความเกิดเป็นทุกข์อะไรมันเกิดรูปไม่เกิดนี่เราพูดกันในแนวพาริยสัจเวลาที่เราเกิดจริงๆอยู่ในคันมันดาเรามองไม่เห็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนจะเห็นควรจะเห็น ว่าเราเห็นภาพที่ว่าถ่ายรูปเต็าที่ในคันมันตั้งคู่เข่าขึ้นมายันอ,อกสภาพแบบนี้ต้องนั่งจมอยู่ในคันข้ามานดานับเดือนเหยียดแขนเหยียดขาไปก็ไม่ได้ถายในก็ภายในคันของมันดานคือมดลกูกหรือกระเพาะที่อาศัย กเต็มไปดีความสปกปรกมันชุ่มไปด้วเลือดเป็นอันวาราังไข่ที่จะปรากฏเกิดเป็นเด็กเเรียกว่าหานามูรติมันจะเป็นต่อมเลือดมีผิวบางๆมีความนุ่มหุ่มห่ออยู่แล้วเจ้าเด็กที่เกิดก็อาใช้นั่งบนเบาะนั่นแหละเราเรียกกันว่าเบา ในบอะนี้ก็ชุ่มไปด้วยเลือดภายในกายเต็มไม่ได้เปลือกตมลองนั่งคิดถึงนสภาพว่ามันสะอาดหรือมันสกรปรกถ้ามันสะอาดประจำเดือนของคนที่เขาเคลื่อนออกมามันก็ไม่ต้องล้างมาตังชำระความจริงที่เราเรียกกันว่าประจำเดือนถ้าเขายังไม่มีคันมันเคลื่อนออกมาไข่แตกถึเวลา เจ้าหานะมรติตัวที่รองมามันก็แตกแตกมันก็เป็นเลือดออกมาความจริงมันก็จะถือว่าสกปรกเกินไปสําหรับร่างกายก็ไม่มีแต่เราถือว่าสกปรกเป็นธรรมชาติความจริงมันไม่มีอะไรมากถ้าเรามองเห็นแต่ละาว่าภายในมันสกปรกเราลงนั่งนึกที่ว่าไอก,การนั่งคุดโคแบบนั้นมันสะดวกไหม มันสบายหรือมันมันลำบากแะยิบว่ามันลำบากถ้าเราไม่รู้มันจะมาจะลำบากยังไงก็ลองนั่งสภาพแบบเด็กในคันมันดาสักชั่วโมงเป็นยังไงไม่ต้องมาถึงวันถึงเดือนจะทนไหวไหม <c oughs> ถ้าทนได้มันทนแบบด้วยอาการฝืนแล้วเป็นไปตามปกติคำว่าทุกข์แปลว่าจำจะต้องทน นั่นมันนั่งด้วยอาการฝืนแล้วก็ถ้าเด็กที่อยู่ในคันมารดานีถ้ามารดาไหวตัวแรงๆเกินไปวิ่งเร็วๆเดินเร็วๆเด็กในนั่โหโหสันห่นโวครอนไม่มีความสุขมันดากินของร้อยเกินไปก็เกิดอาการกระสับกระส่าย เค็เกินไปเปรี้ยวเกินไปเค็มเกินไปเด็กไม่มีความสุขแต่ว่าคนที่กินคือมารดาไม่รู้ถ้าความไม่สบายเกิดขึ้นก็จะขยับกายเล็กน้อยมันดาก็บอกเด็กเคลื่อนตัวไอ้เคลื่อนตัวนะั้นมันความจริงไม่ใช่เคลื่อนแบบสนุกสนานมันเคลื่อนเพราะมีความทุกข์มันทนจะไม่ไหว แต่ความเข้าใจของท่านมารดาบอกว่าเด็กแข็งแรงมันดิ้นได้เป็นอันว่าเจ้านั่นต้องทนทุกข์เพราะความเข้าใจผิดของท่านแม่นี่มันทุกข์มาตั้งแต่อยู่ในท้องชาจรุทุกข์ายใครมันทุกข์นะอีกกายมันทุกข์ถ้าไม่มีกายเสแล้วสภาพอย่างนั้นมันจะปรากฏไหมไอ้ตัวปวดตัวเมื่อยตัวอะไรตัวอะไรพวกนี้มันจะมีได้ยังไง นี่เมื่อคลอดจากคันมันดาออกมาแล้วร่างกายที่อยู่ในคันก็มันดาอาศัยไฟธาตุสร้างความอบอุ่นพอคลอดออกมาจากคันมันดาเขะาทบอากาศภายนอกจะมีความหนาวจัดร้อนใจกวา่าร่างกายก็เต็มไปด้วยความแสบเด็กต้องร้องเด็กเลามาหมอทำแย่บางคนชมไหมเจ้าเด็กคนนี้ดีจริงๆออกมาร้องจ้าเสียงดังแข็งแรงดีมาก แต่ความจริงนั้นมันแสบกายมากมันร้องดังแต่ความเข้าใจของท่านหมอดแย่สมัยโบราณพร,ราดออกมาใหม่ๆเลือดติดกายรีบอาบตามให้มันสะอาดมันก็เลยหนาวใหญ่สมัยเวราน,นี้เขาปัจจุบันมีความเข้าใจเด็กออกมาใหม่เขาเรียบสมรีเขาไปห่อตัวทันทีก็รักษาความอบอุ่น ตอนนี้แล้วก็พูดกันแค่ในคันเท่านั้นชาที่พุทธขาความเกิดเป็นทุกข์ถ้าเราเกิดกี่ครั้งมันก็มีความทุกข์อย่างนั้นฉันเราจะสแสวงหาความเกิดต่อไปไหมเราพอใจไหมในได้ของความทุกข์ถ้าเราพอใจในได้ของความทุกข์เราก็ละเมิด ทำลายความดีให้สลายไปทรงความชั่วเขาไว้หลงไหลฝ่ฝันในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสและก็อารมณ์ที่เกลียดกรัวพฤติกรรมมาคุณเราทำอย่างคิดอย่างนี้เราก็มีหวังการเกิดไม่มีสิ้นสุดหรือว่าเรามีความโลภโกโ,โทสันในทรัพย์สิน ไม่มีความรู้สึกไม่มีความเฉล,ลี่ยละว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้มันจะช่วยชีวิตเราได้เมื่อเรามีความสุขหรือไม่ทรงชีวิตอยู่ให้มีความสุขสุูบ้างเพราะอาศัยมันแต่ว่าพร้อมๆที่มันจะเราใส่มันได้มันมีความสุขแต่ว่ามันก็นํามาความทุกข์มาให้เราเพราะความเหน็ดเหนื่อยการมัรสว,วางการหวงแหน เป็นอันว่าตายแล้วแบกมันไปไม่ได้ป่วยไข้ไม่สมบายมีอารม่มเป็นทุกข์มันก็ช่วยให้เราสุขไม่ได้แล้วเราก็คบกับความโกรธความเจมบาท่ที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายใจปราศจากความเมตตาราณีและอารมณ์ข้อนี้ก็ยึดถือว่าร่างกายของเราต้องไม่ตายร่างกายของเราต้องไม่แก่ ร่างกายเขาต้องไม่ทุกข์คุณภาพคนที่เนื่องกับเราจะต้องอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยทรัพย์สินทั้งหลายมันจะต้องไม่หมดไปถ้าอารมณ์จิตของเราทรงไว้ได้อย่างนี้เป็นปกติเราก็เกิดก็ไม่มีสิ้นสุดถ้าต้องไปพบกับความทุกข์ทรม,มานในคันของมันดาหาที่สุดไม่ได้ นี่เป็นอันว่าวันนี้เรามาสร้างความเข้าใจในคำว่าอดีจังและคำมาทุกขังในเบื้องต้นมันยังไม่หมดยังไม่หมดแัะความจริงถ้าพูดเท่านี้ใช้ปัญญาจริงๆอารมณ์มันจะเข้าไปตัดกิเลสแต่อย่างมากถ้าเราใช้ปัญญานะถ้าฟังด้วยสัญญาเท่าไรมันก็ไม่เกิดผล ดีไม่ดีก็ออยสัญญาความจำนี่แหละไปโอโ้อดโชาวบ้านเขากลายเป็นคนมีกิเลสนะฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายจงจำไว้ว่ารูปเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้และรูปเป็นทุกครั้งมันเต็มไปดีความทุกข์เราไม่ควรจะยึดถือรูปของเรา ไม่ควรจะยึดถือรูปของคนอื่นไม่ควรจะยึดถืออะไรอะไรทั้งหมดในโลกว่ามันเป็นเราเป็นของเราควรทำใจของเราให้ออกห่างจากความปรารถนาในรูปเมื่อเราตัดอารมณ์รักในรูปทุกอย่างเส้นได้แล้วคือรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุมีจิตรรงเกียรติวระสิท์ทั้งหลายเหล่านี้เป็นปันจจัยของความทุกข หาความสุขไม่ได้เมื่อจิตใจขอาท่านหลุดลอยเจรมในการเกาะรูปท่านก็เป็นพระอรหันต์มันเป็นของไม่ยากเลาต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออก ใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธิยาสายจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา